ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันมีมันมีอยู่แล้ว แต่มันเป็นกับเอ่อมันคือคือวัสดุก่อสร้างอ่ะมันทำกับกาวไนท์ กาวไนท์เนี่ยมันไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทน ความเป็นกรด ของน้ำทะเลได้ มันก็กัดไปหมดเลย สนิมกัดจนจนคือไม่ปลอดภัยอ่ะ เป็นแนวตามตลอดแนวเนี่ย ก็เลยก็เราก็เลยของบทำโครงการนี้เพื่อจะซ่อมซ่อมใหม่ออกแบบใหม่ ก็โดยใช้ประเภท บล็อกซีเมนต์นะครับ เพื่อเผื่อมันจะได้อายุการใช้งานมันจะได้ยาวนานขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามาก็คือที่นั่ง เป็นม้านั่งสำหรับให้ ชาวบ้านที่ผ่านไปมาในช่วงเย็นที่จะจะมานั่งพักผ่อนนะครับ ออกแบบดีไซน์เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมีทำเป็นแบบหินขัดนะครับ ส่วนสีนี่กำลังเลือกสีอยู่ เดี๋ยวทาสีให้สวยงามนะครับ คือถ้าทาสีลงสีแล้วจะจะดูสวย คือผมผมให้เขาทำจำลองขึ้นมาแล้วก็เลือกสี ว่าอันนี้สีดีไหมอันนี้ให้ให้หลาย ๆ คนตัดสิน คือคือเมื่อก่อนนี้มันเป็นซี่ๆเป็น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 คล้ายๆไม้ระแนงอะนะ ก็เอ่อหนึ่งก็คือมันต้องใช้ลวด ลวดเขาเรียกอะไรนะเหล็กเส้นนะนะ เหล็กเส้นในการในการร้อย แล้วมันขึ้นสนิมมาจากข้างใน สนิมมันกัดมาจากข้างในครับ แล้วมันอายุการใช้งานมันก็น้อย ถ้าถ้าเป็นแบบนี้มันเรียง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 กันมาสำเร็จ โดยไม่ต้องใช้เหล็กใช้เหล็กอยู่เฉพาะส่วนของโครงเท่านั้นเองนะครับ จุดประสงค์ก็คือ ปรับภูมิทัศน์ใหม่ทำดูให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้ที่สัญจรไปมา เพราะว่ามันเป็นสนิมคราบสนิมที่มันแตกหัก ไปโดนมือไปโดนนิดหนึ่งก็แตกนะครับ ก็เลยคิดว่าในช่วงเวลาเดือน หรือไม่เกินเดือนตุลาเนี่ย ก็น่าจะส่งงานมอบงานกันได้ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ รั้วกันตกอย่างเดียวที่เราทำมีสะพานอีกสามสะพาน ที่อยู่ในสภาพเดียวกัน แล้วเราก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วทำแบบนี้นะครับ มีสะพานเขียวตรงสวนสาธารณะสวนสาธารณะท้ายกับกลาง ส่วนตรงข้างคาเฟ่เดมาอีกสะพานหนึ่งสะพานสีเขียวนะครับกำลังตอนนี้กำลังบูรณะซ่อมแซมใหม่